แต่ว่าปลาบึก
เอ้า
ปีกายนี่ปลามันปนปลาขาวมาเนาะ ปนปลา
โอ้ เชฟ สุดยอด เชฟกระทะเหล็ก
สิคั่นบ่ เฮ้ย จังได๋
ฟ้าเล่นข้าม
ล้างมันบ่เนี่ย
เลือดมาคัก
เออ
ปาดคอไก่
ปาดขาแขะ โอ้ เลือด
เชฟเขาเฮ็ดจังซี่
เกลือปานเน็ดปลาแดกเลย เอาใส่ภาคเนี้ย ยูทูบด้วย
สวัสดีครับผม
ยูทูบไลฟ์สดเนี่ย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ก็
เนื้อมันได้นี่ติเนื้อมัน
เป็นอีกวิถีชีวิตอีกอย่างหนึ่งนะครับ ของอีสานบ้านเฮานะครับ ที่ว่าเฮาไปหาปลามาแล้ว หาปลา บ่แม่นปลาธรรมดาเด้อพี่น้องเบิ่งนี่ โอ้ อันนี้ปลาอะไรครับ ถามเชฟก่อนครับ
ปลาบิก
ฮะ <laughs> อันนี้คือปลาบิกนะครับพี่น้อง
บึกว่าแม่นบึก บิกสิ
ปลาบึก
อ้าว มันน้อยอยู่ มันบิกเด้
บ่ทันได้ฮอดบึก
ทันฮอดบึก
บ่ทันฮอดบึกนะครับ นี่นะครับพี่น้องก็
กรีดโคกเหรอ
ตอนนี้ก็กำลัง
บ่เข้าเลย
ทำการ
สายเหลี่ยมนึงไปใส่
แล่ ทำการแร่นะครับ โอ้ หัวแม่ใหญ่นี่คือเป็นจังซี่วะ <laughs> ถืกเลียดนะครับ พอดีอ่ะ เรามาใกล้เขาเจ้าสับปลามา อันนี้สิบังไว้
เออ บังแน่ กันเลียดแน่
นะครับพี่น้อง เป็นจังไดเชฟ มื้อนี้สิเฮ็ดเมนูใดครับผม
ปาดเอานี่เขา
สามชั้น สามชั้น
สามชั้น ว้าว
ปาด นี่เขาเอา
สามชั้นซกเล็กว่าซาน
อ๋อ
นี่ครับ
เอาเหลี่ยมนั้นเนาะ ยี่กีดให้
ตอนนี้ก็กำลังคั่วนะครับ เป็นอีกเมนูหนึ่งนั่นแหละที่บ่เคยกิน แม่ยายใบเคยกินป่ะครับ นี่สัมภาษณ์ก่อน เคยกินบ่ปลาบิกนี่ ปลาบึก แม่น้อยเคยกินป่ะครับ
มันคือปลาสวาย
จะเห็นอีแชมเปี้ยนเด้อ
เป็นหยัง
เป็นน้ำว่าพริกกระบูนมา
เขาแบนเล็กน้อยนะเขา
บ่
เป็นหยัง
บ่
ยูทูบมันบ่คือ
นี่นะครับ กำลังทำการแร่นะครับ สิ
อันนั้นก็เพิ่นก็
ลวกจิ้ม
นี่คือกันเด้
ยูทูบเขาไป
แล้วว่าอยู่ในโทรทัศน์น่ะปลานี่
คือว่าเฟซดีกว่าวะ เฟซ
เอามาจาก 10 นาทีจากนั้นก่อน
นี่นะครับ สวัสดีคนดู 2,000 คนนะครับ
มันงามเลยยูทูบอ่ะ
นี่นะครับ กำลัง
ตัวหนึ่งตัวนั้นตัว
ถ้าน้ำเกลือล้างน้ำคาว
กำลังขยำน้ำคาวออก
ถ้ากลับไปเปิดเบิ่งไว้ เอาเปิดกลับมารอบหน้าเบิ่งยังเบิ่งยังก็สิรู้
เอากล้องข่อยนำก็ได้เด้อล่ะ
บ่ตายง่ายดอก
กลับไปเปิดฮอด โอ้ ข่อยว่าเลิกงานมาเปิดเบิ่งวิดีโอแล้ววิดีโอนี่เอาซ้อนอยู่บ้าน
พูดเห็นนะมึงน้อยๆ ก็เจ้าอยู่ละหลังพ่อใหญ่ไปอย่างละน้อย ถือพันน่ะ
บุญกฐินบ้านเฮา บุญทางช่วงนั้นหวา ช่วงโค้ง
ปลานี่ต้มใส่กันแล้วเนาะ
ตั้งแต่เสือมึงบอกเสือจำลองนี่มาฮอดหอยฮอดบักกล้อง
พูดน่ะ
กำลังหมักครับพี่น้อง นี่แหละบรรยากาศบ้านเฮาพุ่น
ข่อยได้
หลังจากที่
เสียสม เสียสม
ไปกลางดางมาพุ่น ผู้ปลดดางกับปลดดางนะครับ อันนี้เป็นปลาธรรมชาตินะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นปลาธรรมชาติ ปลาที่ อันนี้ปลาหยังครับนี่
ตะเพียน
ปลาตะเพียนนะครับ โอ้ย เบิ่งนะพี่น้อง
เอ้ย มันเฮาเอิ้นปลาปากนี่เนี่ยเนาะ
ปลาปาก
คือจังอันไปอันเขาคุยกับพระหลวงพ่ออยู่
ตัวใหญ่ๆ คือสิเบิดแต่ที่เนาะ
นี่ครับเบิ่ง ออมสินนี่หล่ามาใส่ลูก
เห็นมันยินน้องบ่ล่ะ
เห็นบ่ บอกว่าไหน
อ๋อ มีไข่บ่ครับ มีไข่บ่
มึงบอกว่าไหน
โอ้
มันเศร้าติ
เออ แล้วกูตัด
เอานี่ใส่ต้มเลยเนี่ย
ตัดเครื่องเลยบ่
เออ ตัดเครื่อง
เนี่ย ข่อยตักผู้เดียวเฮ็ดจังได๋นะพี่ ข่อยตัดผู้เดียวเฮ็ดจังได๋ครับ
พาอยู่ครับ
เอาบี เอาบีออกน่ะ
โอ้ย
แม่นบีมันเนาะน่ะ
เฮ็ดจังแล้วเนาะ
บีมันบักใหญ่เลยน่ะ โอ้โห
โอ้ ช่องเจ้าถืกบล็อกคักๆ ไอ้น้อย โอ้ เบิ่งพี่น้องเบิ่งพุ้นนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือวิถีชีวิตของการประกอบอาหารนะครับ อย่าไปโลกสวยปานนั้น นี่นะครับ บ่เฮ็ดก็บ่ได้กินนะครับผม นะครับพี่น้อง เบิ่ง โอ้ย พี่น้อง โอ้ย คัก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  นี่นะครับ บรรยากาศบ้านเฮานะครับ พุ้นเบิ่ง อีสานบ้านเฮาก็ยังคงอนุรักษ์ความสกปรกไว้คือเก่า
แหนงมัน
แหนงมันติ
ไอ้น้อย แม่ เอาแม่เนี่ย เครื่องดื่มเฮา แม่ใบแก้วอยู่ไส
มันแหนงนี่ก็เกิดเนาะ มันออก
สิ่งที่ขาดบ่ได้ก็นี่แหละครับพี่น้องเอ้ย นี่แก้วแก่เขา เบิ่งเชียร์เพิ่นเขาว่าซั่นว่าหั่นน่ะ ตอกได้ว่าเนี่ยน่ะ
อันนี้ก็แม่นเนี่ย เขาบ่ให้เห็นเด้
บ่
เออ
บ่แม่น น้ำธรรมดา สไปร์ ผู้ใดเป็นเจ้าของยูทูบมันเคยเลี้ยงมากเถอะเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวผมพาดมารอให้นะว่าพ่อใหญ่นี่ไปกดปลาหั่นนะ
ดีแล้วมันได้อ่ะ ดีแล้วมันได้ ที่แรกบ่ได้เด้
เอาน้ำแข็งยังเนี่ย
บัดเซียนหรั่งคือกินได้วะ เฮ้ย เขาใส่น้ำขวดเตะ
น้ำแข็งก็บ่ได้
สวัสดีครับ
ไปกินใส่น้ำขวดที่แรก
สวัสดีครับพี่น้อง นี่แหละครับ
รอบสองก็ซื้อมาใหม่
ก็สิถ่ายทอดวิถีชีวิตของอีสานบ้านเฮานะครับ มื้อนี้ก็กำลังสะ เบิ่งเลียดนี่บ่แม่นเลียดหยังนะครับพี่น้อง แมว
ผู้ขาเสียบ่มาเสียดอกมัน ผู้ขาเสียบ่
น้าไว้มีผ้าเสียดเตะ
ไอ้เบิร์ด ไอ้เบิร์ดตรวจก็ขึ้นกับมาเลย
โอ้โห เบิ่งพี่น้องเบิ่งครับ นี่ล่ะ เฮาสิต้มแซ่บลวกจิ้มนะครับ ไปบัดนี้ครับพี่น้อง นี่บันทึกไว้มื้อวันที่ 11 นะครับ 11/05 พ.ศ. 2565 นะครับเนาะ เออ แก้ว
ลาบซอยนะ ลาบซอย
ไอ้น้อยหยุดจังไดวะ อ๋อ 6 นาทีเหรอ
เบิ่งนี่
อ๋อ หัวปลาคอ
ซอย ซอย
หยุดนะ
หยุดจังได
ปลาสิซอย
หยุดว่านี่เด้อ
สามชั้นเลย ก้อยบัดนี้
สิ้นสุดเด้อ